เอาละครับทุกคนก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ แล้วก็มาพบกับผมนะครับ Deam Gamer เหมือนเดิม กับคุณเทค GAMING นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมารีวิว skin ใหม่ครับ ก็เข้ามานะครับ ก็ค้างสร้างเอง ก็ดูกันครับ
วิธีการใช้คำสั่งนะ เราต้องเขียนทับไปก่อน ล็อกอินเนี่ย
ทับ skin เป็นวรรค
เสร็จแล้วก็เขียน
skin
KIN
skin
ก็วางชื่อ skin ไปอย่างนี้ ก็เป็นก๊อปจากMinecraft Skin Browser นะ คราวนี้ ก็จะใช้ skin แล้ว เราเมื่อวานนี้เราก็ได้ อะไรนะดิว
ผมนี่ skin ผมรอกว่าเพื่อนเลย
skin กู ชุดดำเพราะกูชอบสีดำนะครับ ตอนนี้ใครหาชุดให้ก็หาเอง
แย่วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มารีวิว skin เฉยๆนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจากลาไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย
ก็บอกว่า อันจบเนี่ยมันต้องอย่างนี้